สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASANพาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ออกลุยงานกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ ไปช่วงบ่ายครับ ออกจากแถวปทุมนี่แหละนะครับ แถวม.กรุงเทพย้ายไปที่ จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เดินทางไกลกันหน่อย ของวันนี้ที่เราจะมาขนย้ายนะครับ ก็ใหญ่ๆหลักๆก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์1คันนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่าไม่น่าจะหนักเท่าไหร่สำหรับวันนี้ดูลักษณะแล้ว นี่เราก็มาขนอยู่ที่ในซอยรังสิตภิรมย์นะครับ ค่ะก็น่าจะเตรียมพร้อมแล้วนะครับ นัดไว้บ่าย 2นะครับ ในซอยนี้ก็จะคับแคบนิดนึงนะครับ รถสวนไปสวนมา แต่ถ้าเป็นตอนช่วงเย็นนี้ก็จะวุ่นวายกว่านี้อีกนะครับ
ตอนนี้คือชั้นสอง
วนารินทร์3ชื่อนี้เราเคยไปบ่อยอยู่นะ มันจะมี3หอ เป็นหอหญิงหอชาย ช่วงนี้ก็น่าจะเพิ่งเปิดเทอมไม่นานนะดูลักษณะ
ใช่ นี่เป็นเชือกห้อย เชือกยกของ
นี่ก็ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยครับ ของใหญ่ๆก็มีตู้เย็นกับมอไซค์ครับ นี่เราก็ต้อง safety นิดนึงครับ เอากระลังมาบังแล้วก็มัดให้อย่างดีครับ เพราะเราเดินทางไกลด้วยอันตราย เกิดอะไรชำรุดมา ก็จะเสียเรา วันนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ฉะเชิงเทราเลยนะครับ หลังจากเรามัดเสร็จทำอะไรเสร็จนะครับ ไปครับมุ่งหน้าไปฉะเชิงเทรากันครับก็ เพิ่งมาขนของได้นี่ก็เพิ่ง2งานนะครับตั้งแต่กลับมานะครับ จากที่ห่างหายไปนาน เล่นเอาหอบเลยทีเดียว ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย ซอยแถวนี้ดูเงียบๆเงาๆยังไงไม่รู้เมื่อก่อนเนี่ยโอ้คึกคืนกว่านี้เยอะครับ ฉะเชิงเทราปลายทางนี่ก็จะอยู่ที่ อำเภอ สนามชัยเขตนะครับ อำเภอนี้ก็ยังไม่เคยไป อันนี้ก็จากต้นทางแถวมอกรุงเทพมานี่ก็ประมาณ150กว่ากิโลนะครับ ดูจาก GPS แล้ว งานเข้าครับฉะเชิงเทราฝนตกหนักครับ
ขับต่อไปบนถนนมหาจักรีพัฒน์อีก
แต่ก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับเพราะว่ารถของเราเป็นรถตู้ทึบ
2 กิโลเมตร
ของก็ใส่ตู้ได้ปิดตู้ได้พอดีนะครับ ยี่ห้ออะไรอะ ทรงเป็นเหล็กไปเลยนะ อ๋อแต่งเอาแล้วนะ
แต่ก่อนบ่ทรงแบบ
ก็แถวนี้รถบรรทุกเยอะครับ มาทำถนน ยาวเลยก็จะถึงแล้วประมาณ30 กิโลปลายทางของเรา
รัฐบาล
คนยามาทำงานอยู่นี่บ่เนี่ย คล้ายๆหอพักนะ ช่องจอดรถเรือคันเดียว อ๋อไปอีก
แต่คนนี้เห็นคนนี้ยืนอยู่
ผู้สาวสองคน มีเหมือนกันสิ รถไล่ นี่ก็ขนลงเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนขนลงไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะเท่าไหร่ครับเพราะ เอาลงแป๊บเดียวครับ ก็เลยไวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับวันนี้ก็จะเดินทางกลับกรุงเทพกันเลยนะครับกลับปทุมเลย คงไม่ได้ค้างคืนละ ก็ใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมง ทำงานบ่าย 2นะครับ เสร็จก็ตอน5 โมง เป็น3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงครึ่งครับ ใช้เวลา3 ชั่วโมงครึ่งเดินทางกลับก็ อีกน่าจะชั่วโมง2 ชั่วโมง4 5ตีไปสัก5-6 ชั่วโมงนะครับทำงานวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้กำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ